ที่ต่างๆเรา
หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
เพื่อมั่นคง ศรัทธาเป็นสิ่งที่ ดีใจที่เราได้มาบวชในพระพุทธศาสนาศรัทธาในกฎจริธรรม ในวิถี
ใส่ใส่
ของโลก
วันนี้โยมดีตักท่านไม่ยืน <laughs> เหมือนอาจารย์
ที่เราจะได้สังคมตัว
เนี่ยจะตาย
สังคมคือ โอกาสที่เรามาบวชเลยถือว่าเป็นโชคดีที่ เราได้อยู่ร่วมกับพระเถระ ในประเทศไทยนะครับอยู่ใน เพศพรหมจรรย์อย่างเดียวกัน
ใส่ให้ถูกด้วยนะ
และมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า
ขายทุกคนเลยนะจัดดี
ได้ ลงเพศทั้งบวชนะครับเราจะไปที่ไหน
เดี๋ยวมีรางวัล แบบนี้
มีญาติโยมส่งเสริมสนับสนุน
แม่แอนแม่เนี่ย แม่กุ้งแม่ไก่
ให้เราได้ทำความดีได้ปฏิบัติธรรม
จับได้ไหม ทีละคน
ฐานะของเรานะครับจะเป็นอย่างไรขอแต่ให้ได้ปฏิบัติธรรม
จับแม่หน่อย
เรื่องอื่นไม่สำคัญนะครับเรื่องปฏิบัติธรรมคือการเจริญสติเป็นการฝึกองค์คาพยพ ฝึก พัฒนาโดยการเริ่มฝึกที่จิตใจ ในทางศาสนาพุทธถือว่าใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ มโนปุพพังคมาธรรมามโนเสถามโนมยาธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นหัวหน้า สำคัญอยู่ที่ใจใจประเสริฐสุด เราคิดอย่างไรชีวิตของเราก็เป็นไปตามที่เราคิดนั่นแหละ ฉะนั้นเราต้องปรารถนาให้สูงไว้ปรารถนาตามหลักวิชาการในพุทธศาสนา เมื่อบวชเข้ามาแล้วต้องปรารถนาพระนิพพานนะครับ อย่างน้อยให้ได้เป็นพระอริยะพระนิพพานนี่ครับเป็นสิ่งประเสริฐสูงสุดในพุทธศาสนา ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐกว่าพระนิพพานนี่ครับมีชื่อเรียกหลายคำ บางทีก็เราบอกว่าปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุพระนิพพาน บางคนสอนว่านิพพานแล้วตายแล้วไม่เกิดถ้าสอนอย่างนี้ครับผิด คนไม่อยากจะฟังไม่อยากไปนิพพาน แต่ถ้าบอกว่านิพพานคือปรมัตถประโยชน์ คือได้รับประโยชน์จากเรื่องทุกๆเรื่อง แม้เวลาจะเจ็บป่วยก็ยังได้ประโยชน์จากความเจ็บป่วยแม้ในเวลาเพื่อนด่าเมื่อเราปฏิบัติแนวทางของพระนิพพาน ก็ได้รับประโยชน์ แม้ในเวลายากจนแม้เวลาจะมีปัญหาแม้จะมีเหตุการณ์อะไรทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติธรรมของพระนิพพาน ย่อมได้รับประโยชน์จากเรื่องทุกเรื่อง ผมจึงเรียกว่าปรมัตถประโยชน์ความประเสริฐของพุทธศาสนานะครับ คือการที่ได้ประโยชน์จากทุกเรื่อง ดังนั้นพุทธศาสนาเนี่ยจึงเป็นที่ น่านับถือ ถ้าเราศึกษาเรียนรู้เราจะเห็นว่าโอ้พุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทันสมัย ตอบสนองความต้องการตอบโจทย์ ของวิทยาศาสตร์วิทยาการสมัยใหม่ ตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตอย่างแท้จริง ดังนั้นเราต้องรีบนะครับรีบมาทำงานให้ชีวิตที่ดี แข่งกับความแก่ แข่งกับความเปลี่ยนแปลง แข่งกับโรคภัยไข้เจ็บ
ข้ออนุโมทนาครับโยมท้ามาในสู้ด้วยนะครับ
แข่งกับความตาย
ที่ทำรับมาให้แต่เดี๋ยวไม่มีใครได้แจ้งรายชื่อมันจะโยมท้าไปแจ้งให้เรา
เพื่อจะสร้าง ความรู้โอกาสที่เรามาบวช
หลานจะได้มาหมังนะ
ในโอกาสที่เรามาทำประโยชน์
รับ โยมท้าไม่ใช่ให้เรา
ทำประโยชน์
ตอนนี้เพิ่งรู้จะไปจริง
ด้วย
ว่าโยมท้า
ทำประโยชน์ให้กับ
ทำรับมาเป็นของโยมท้า
คนพ่อแม่ด้วย
วันนี้ก็มีเจ้าภาพหนึ่งโยมอุไรวัน
มีบุญ ยิ่ง ไม่มีบุญอะไรที่
จากไข่พุทธที่สิรุนทรอพัน16
คนไม่มีบวชนะครับก็ไม่รู้คุณค่าของการบวชว่าบวชมันมีอะไร
แล้วก็ข้อง โยม
แต่ถ้าเราศึกษาพระธรรม
ป่านี่
พุทธประวัติ
รัตนบุรีมั้ย
ว่าพระโพธิสัตว์
รัตนบุรี
ทุกชาติ
แต่ถึงนายโยม
ในชาติเกศานี่พระองค์จะ
มาโยมกอฟถึงนายโยมเอ็มโยมเอ็มซาลอนนะ
ที่สัตว์
แล้วก็ทีมนางวาไส้บุญ
เพราะองค์ มีโอกาสได้บำเพ็ญ
แล้วถึงกา
ได้เจริญ
สนาวัดพรหมราช
เป็นอย่างยิ่ง
ไล่เจ้าภาพในวันนี้
แต่คนมีบุญบารมี บุคคลที่ประทับใจอย่างดีก็บวชนะครับ
วันนี้ก็โยมปราณีวันนี้ใช่ไหมปราณี
เราไม่เคย
บางพุ
บวชเจอแต่
กับ
ปรารถนาจะบรรลุพระนิพพานปรารถนา
แต่โยมปราณีนี่ไม่หมดเลยรู้จักทีคนนั้น
นี่ครับเป็นคนที่มีบุญบารมีสะสมมา แต่คนที่มีบุญยังไม่มากคือเราต้องฝึก ให้เกิดความชอบ ในการบวช บวชแล้วเราก็พอใจในการบวช ถ้าถามว่าทำอย่างไรที่เราพอใจในการบวชได้ เราต้องเห็นโทษของสังขาร คือเห็นโทษของความคิดนึก เมื่อไหร่ที่เราคิดนึกปรุงแต่งสร้างเรื่องเป็นวัฏฏะสงสาร เมื่อนั้นแหละครับมันเป็นทุกข์เมื่อนั้นแหละครับเราเห็นโทษแล้ว เราจะรู้ว่าโอ้ความทุกข์ต่างๆมันเกิดมาจากความคิดนึก ความวุ่นวาย เราทำใจของเราให้สงบบ้าง ให้สงบไม่สงบกับเรื่องเรื่อง ที่มันมีความสงบเมื่อไหร่ที่เรา ของเราได้อยู่ปกปัก คอยรักษาและได้ทำคืนความ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าความเป็นผู้ยินดีในกามที่เป็นความยินดี การที่เรายินดีในกามได้นั้นแสดงว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้เป็นช่วงหนึ่งของชีวิต ท่านจึงจะต้องบวชกันจริงๆปฏิบัติกันจริงๆถึงว่าท่านได้บวช บรรพชนของเรานี่นับถือว่าเขาต้องลานะครับ เพราะฉะนั้นลูกหลานของเขานั้นเนี่ยได้บวชช่วงอายุ20 ปีบ้าง ชีวิตผู้ชายช่วงหนึ่งจะต้องได้บวชสักครั้งหนึ่ง เพราะการบวชเป็นโอกาสที่จะได้สบาย
โล ฮัลโหลต้องข้ออภัยโยมหลานนี่ด้วยนะพอที่เพราะมันไปลงว่าวันที่30ซึ่งวันนี้ไม่ได้
แต่บางทีเราก็ต้องเลือกวัดด้วย
มองไก่ถือนึกว่ามีแค่ช่วงเดียวเปล่าลงพิษ
ก็
วัน
ไม่มีการ
ให้โยมหลานนี่
เราต้องเลือกวัดที่มีการสมาธิเลือกวัดที่มี
ซึ่งต่อเช้านี้พ่อโยมพินจันปาน เริ่มแม่ครัววัดนี่แหละโยมพินจันปาน แต่ว่าไม่รู้ว่า ชอบต่อจอเขาจะเป็นบ้านหรือไม่
เพราะคุณภาพ